หนาเสียเลยบ่เออก็มาแหน่
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ก็เลยว่าอั่นโอ้ย
มองซ้าย
มี
เอ๊ะ
เออมันเออ
มองขวา
เออ แล้วเบา
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
แม่นแล้วผู้น้อยแล้วแห้ง
นี่มันในหมู่บ้าน NPC นี่ ฉันว่าฉันลองลงไปหน่อยดีกว่า
แม่น
เจ็บไหมเนี่ย อุ้ย ไม่เจ็บด้วย ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ทำไมพวกคนอยู่เต็มเลย สวัสดีเจ้าโกเรม แกรู้ไหมว่าแกเป็นใคร
เออ
ไม่ใช่สิ โอ้โอ้จอกระตุก จอกระตุก โอ้โอ้
อัน
เดี๋ยวเดี๋ยว sorry sorry
ถ้าบ่เบิ่ง เอ้า คนมันก็บ่คือกันคือว่า
เฮ้ย คิดว่านะ โอ้ย จอกระตุก
แม่นเฮ็ดเจ้าของบ่ได้คือว่า
ตัวอะไรอ่ะ หนู ตีดิ โอ้วิ่งซะเลยจ้ะ
บ่มา
ติ๊ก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 
ปวด บ่มาหาฉันเลยเนี่ยปวดหลังบ่มาหา
นี่
บางเที่ยมันเกี่ยวกับมดลูกเกี่ยวกับท้องเรา
น่ารักไหนดูสิ โอ้ฉันสามารถเสกของออกมาได้ด้วยดูสิว่าวันนี้จะสร้าง
เน้นหลังแล้วก็ ไล่ท้องหน้าขาก็เจ็บพู้นตั่ว
อะไรดีนะวิ อะไรอ่ะ มีของใหม่ๆเข้ามาด้วยเหรอ โอ้โห มีผ้าบ้าน
บ่ได้
ปลา
โอ้ยเฮ็ดเจ้าของอีกก็เฮ็ดบ่ได้คือว่า
โอ้อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย
ก็เจ็บเดี๋ยวนี้ก็นอนยันขาเจ้าของอยู่เดี๋ยวนี้
มีรั้วด้วย มีรูปโลกด้วยโอ้โห
เอาขาอันหนึ่งกั้นเอาขาหนึ่งยันนวดเดียวเด้งเว้า
มีแมลงด้วยเอ๊ะ ผีเสื้อเหรอ
สบายทรมานคักบ่
ดูสิ เดี๋ยวนะ อุ้ย
<laughs>
มีหนูนะเต็มเลย <coughs> เอ๊ะ
แม่นนี่ล่ะยันนี่ล่ะใต้แข้งยัน
มีระเบิดด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะ
จ้า
เจ้าผีเสื้อ นี่เนี่ย ตีดิ เป็นไง
เอ
อุ้ย
อบ่ได้ดอก
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
มันบ่ได้ตายแม่มันดอกมันบ่ถนัดมันใจหายมันบ่หวุดหวิดหวิด
นี่เนี่ย แล้วอันนี้ล่ะ
มันบ่ เออ
ถ้าสมมติว่าฉันลอง
แม่น
เอาไว้ไกลๆ
โอ๊ย ฉันนั่นจ้ะ ฉันปั่นยานางกินกับอัน
โยนไปดิ
กระชายตั่ว โอ๊ยตดกูสั่น
โอ้โห แรงอยู่นะเนี่ยโอ้โห
ลูกน้อยกินนำนะเนี่ยอร่อยจังเลยว่าซั่น
อย่า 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 อย่าสิปัญญาสิกรีศิลา
ชาเขียวใส่น้ำแข็งจิบๆแล้วก็เทน้ำ
โอ้โห
ยานางไปสู่กินเนาะวันนี้โอ๊ย
โอ้โห โอ้โห
อีนี่ว่าจั่งใดล่ะ
ระเบิดนี่แรงเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
โห
เด้ว่าซั่นดอก
อันนี้อะไรอ่ะ งง เอาเป็นว่าฉันอยู่หมู่บ้านนี้ละกัน เดี๋ยวเลือกบ้านก่อนว่าจะอยู่หลังไหนดีที่จะอยากอยู่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ บ้านข้างบนก็ดูน่าสนใจอยู่ไปดูบ้านข้างบนกันดีกว่า ลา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  เสร็จงานพอดี
จ้า แม่น
งานอะไรไม่มีงานทำเลย เดี๋ยวนะ โอ้ย ฉันก็เป็นหวัดเป็นไข้ซะด้วย
เดี๋ยวนี้จอดแล้ว
พูดกันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ได้แค่นี้แหละ
แล้ว เห็นอยู่ เห็นลาวเอาผ้า
ขึ้นไปก่อน
คลุมไว้อยู่ เห็นผ้าลาวเอาผ้า
เอ๊ะ ที่บ้านหลังนี้น่าสนใจจังเลย เฮ้ย มันก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เห็นแบบนี้นี่ โอ้โห เดี๋ยวเอาหญ้าทุบออกก่อน เอาทุบบล็อกซะงั้น
แม่น
ช่างก่อนเถอะ
ดีแล้วล่ะ
เอาล่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห พออยู่ได้นะนี่ มีเตียงด้านบนด้วย แล้วถ้าฉันลองไปดูบ้านหลังนั้นล่ะ โอ้ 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 เกือบแล้ว
มีคน
อึ๊บ
โอ้ย โอเค อันก็มาจอดไว้เฮือนนี่ก็ได้ เฮือนมีหม่องจอดอยู่
เหี้ย
อยู่บ้านฉันก็มีหม่องจอดอยู่
เฮ้ย นี่งูเหรอ นี่ เฮ้ย งูเนี่ย มาแต่ไหนเนี่ย
อยู่ไสล่ะ ลาวไปอยู่ไสล่ะ
มันไม่ทำอะไรแล้วด้วยแฮะ แป๊บนึง
หนีความจริง
สวย เนี่ย โอ้โห สวยนะเนี่ย โอ้ มันจะค่อยๆ แตกสีเอง โอเค ต่อประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามัน เอ้า ต่อมาข้างนอกแล้วอะ เดี๋ยวนะ โอ้ย อีกแล้ว อ๋อ มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยว นะฮะ ขึ้นไปก่อน ทีนี้ฉันลองเอานาฬิกามาวางดูสิ จะเป็นยังไง เห็นนาฬิกาอยู่นะ อุ้ย มีกล้องด้วย มียา มีกระตู้กระจก มีกล้อง มีแนวผัด แล้วก็มีแก้ว มีอันนี้ มีโคมไฟ มีนาฬิกา โอ้ มีอะไรเต็มไปหมดเลยอะ มีเก้าอี้ด้วย เดี๋ยวนะ ถ้าฉันลองเอาเก้าอี้มา เอามานั่งดู สบายไปทั้งชาติแหละ ดูสิ โอ้ย สบาย
เขาบ่ได้สนใจ
โอ้โห ดีนะเนี่ย ช่างมันก่อนเถอะ ตอนนี้คือ ทุบมันทิ้งก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องเอาไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องหาเพื่ออันใหม่มาใส่ อันนี้อะไรอ่ะ น่าสนใจนะเนี่ย อันนี้ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ แบบนี้ โอ้โห ดี ดีอะ แต่กระจกบ้านเราก็มีแค่นิดเดียวเอง เขาเสริมมันออกมาอีกสิ จะคิดมากทำไมล่ะ เดี๋ยวนะ
เราบ่อันนี้ดอก เราบ่อันนี้ บ่
กระจก กระจก นี่ นี่ไง อีก เดี๋ยวนะ ชึบ ชึบ ตัวนี้ก็พอละแหละ มันจะกว้างเกินไป เดี๋ยวเราต้องเอาโซฟามาต่อเป็นแบบ นี่ล่ะ
ก็ยัง
โอ้โห
อันนี้นะบ่
แต่ก็อาจจะใหญ่ๆอยู่ แอบใหญ่ๆอยู่
เสื้อผ้าลาวก็บ่ซักเลย แม้แต่เฮือนซานลาวก็บ่เมี้ยน บ่กวาดบ่หยัง
มันใหญ่ไปอยู่นะนี่ แต่มันก็ดีกว่าไม่มีนั่งอะเนาะ เอ๊ะ ถ้าว่าไปแล้วเตียงนอนมันก็ต้องโอเคด้วยสิ โอ้โห มีเตียงนอนดีๆทั้งนั้นเลย
หอกแกงหันไปวัดไปวา ได้กินไปวัดไปวาคือฉันเด้
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
เฮือนซานแล้วก็เมี้ยนมันสิ
ถ้าฉันก็เป็นคนชอบเตียงแบบขาวๆ สะอาดๆซะด้วยสิ โอเคกว่า
ใส่อดๆอยากๆ บ่คือเจ้าของหาได้ที
เอาเตียงตัวนี้ออก ต่อเตียงใหม่
เราบ่ได้คิดจังซั่น
มันใหญ่ไปเหรอ หรือยังไง แป๊บนึงนะ เอานี่ โอ้โห เป็นใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวนะ มันมีเตียงอื่นอีกไหมเนี่ย เตียงนี้มันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย ใหญ่ไปด้วยแฮะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ คิดว่า อ้าว ตะกี้ทำอะไร ขอโทษนะทุกคน ตะกี้อัน
เอา